นะเดี๋ยวพอถ่ายผมมั่งก็ได้
มันระเบิดหมดแล้วนะพี่
หลังหลัง หลังจากพามาถึงจุดหมาย มาถึง อ่าตรง น้ำหยดนะน้ำหยดเขาน้ำหยด
ผมไม่หยด
เออแล้วก็ทุ่งระเบิด ตอนนี้ขากลับนี่เริ่มบ่นละ เริ่มบ่น เริ่มเหนื่อยนี่บ่นยังเลย มาขึ้นมา
นอนอยู่บ้านดีๆอยู่ละ
ขึ้นมาขึ้นมา
อุ้ยใครดึงวะ ไปไหน
นะขึ้นมา โอเคได้ได้เห็นแล้วนะ
เห็นแล้ว
ทั้งน้ำหยดนะแล้วก็ทุ่งระเบิด
อุ้ย
โอเค
กลับซ้ายขวา
ทางนี้ทางนี้นี่
นะ
ก็ ในช่วงทางลงเนี่ยมันก็จะ ลุยๆหน่อย ลุยนิดนึง
ลุยระเบิดอะไร แถบนี้แถบนี้มีไหมนะ
ฮะ
ซ้ายขวา
อันนี้เหรอเราน่าจะลงมาจากข้างบนไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเหรอ
ใช่ถ้าไปทาง
แล้วเราจะไปไหนอะ
ถ้าไปทางโน้นก็คือลงล่างก็เราจะกลับทางเดิมก็ต้องขึ้นข้างบน
ไป
ไป โอเคข้างล่างก็คงไม่มีอะไรก็คง
นี่จากหน้าผา
คงเอามีหน้าผาแล้วก็ น่าจะไปดูไอ้ชั้นน้ำตกด้านล่างซึ่งมันก็ไม่มีน้ำเหมือนกัน มันก็จะมีแต่ระเบิด
ซากระเบิดเลยสิ
ใช่มันจะมีแต่ซากระเบิด โอเค เมื่อกี้เรามาทางไหน
ถึงว่าสิ
เออเนี่ยเนี่ยทางนี้แหละ ถูกแล้วถูกแล้ว ไม่เป็นไรหลงก็หลงด้วยกัน
จะลงไปไหนก็อยู่ในประเทศไทยนี่แหละ
เออข้าวก็หมดแล้ว <laughs> เล่นกินจะเกลี้ยงเลยข้าวเหนียวป่ากับหมูป่านะ หมูป่าเสียบไม้ใช่ไหม
อืม
หมูย่างป่า ให้ลองดูซ้ายฝาอีกหน่อยดิเดี๋ยวเผื่อเจอไอ้เศษ เศษระเบิดที่ว่า
ยังมองอยู่
อ่า สรุปมันมันไม่ใช่น้อยนะเพราะว่าแค่เรามองเล็ก มองกันเล่นๆแล้วก็เจอเนี่ย เพราะว่าเขาซ้อมรบมาเป็นเวลายาวนาน
นี่จะมากู้ซากระเบิดอะ
นะ ไม่กลัวเราจะได้หลบ เห็นนะเราหลบอย่างเดียว
ข้างบนขึ้นไปไหนอะ
ข้างบนเหรอน่าจะไปลูกนู้นหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นคลังไปคลังระเบิดนะ
ข้างบนนี่นะ
อืม
น่าจะไปลูกนู้น หรือว่าจะลองไปดูให้จบ
ไปดิไป
ไม่แต่ถ้าไป เดินไหวเนี่ย
ไหวดิ
เอาไหว
มันเดินไม่ไหวจะอุ้มไหมล่ะ
มันคงไม่อะ
เนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าถ้าไปจริงๆมันจะไปลงตรงไหนวะ
ไม่รู้
ไม่ทีถ้าถ้าลงมันต้องเดินข้างล่างนั่นแหละทีเนี้ย เอาลองลองปรึกษากัน
นะ ไม่เคยมาด้วย
<laughs>
เอาไงกี่โมงแล้วน่ะ
ท่าทางยังสดชื่นอยู่ ตอนนี้สิบโมงกว่าแล้ว เราขึ้นมาตั้งแต่เจ็ดโมงนะเนี่ยเราเดินมาสามชั่วโมงแล้ว
ถ้าไปทางเงี้ยมันจะไปลงไหนอ่ะ
ไม่รู้ ไม่เคยเลยไปทางนู้น
ไปลงฝั่งนู้นเลยที่จะเดินอ้อมยาวเลยนะ
เออ เอาไงครับ
เอาไง
ทางเดิมป่ะ
ให้ตัดใจสั่งสองนาที
<laughs> กล้องพับเลย <laughs> เออ โอเคโอเคครับเดี๋ยวตัดสินใจกันก่อน
เดี๋ยวไปกินกับข้าวมั่ง
<laughs> หลังจาก สามชั่วโมง ที่เราเดินอยู่ในนี้ อาการเริ่มออก เนี่ยเขาบอกว่าให้ออกกำลังไว้ออกกำลังไว้
ก็ออกทุกคืนแหละ
<laughs>
ใครบอกไม่ออก
ออกอะไรออกเที่ยวอ่ะ ฮะ
ก็จำทุกคืน
อ๋อ อ่าเพราะคนออกกำลังกาย
ปีนเนินทุกคืนทำไมจะไม่ออก
<laughs> มามาเดินมาเดินมา โอเค ออกหน้าไปเลย
มอเตอร์ไซค์มันจะขึ้นไปได้ยังไง
เดี๋ยวก็ตามไปเลย ตรงนี้มันมันจะเป็น เป็นอ่าทางไต่ๆเลยนะ มันจะไต่ขึ้นที่สูงแล้วก็ทั้งไต่ทั้งมุดอะ เนี่ยเห็นไหมก็บอกว่าร่อง มันเป็นร่องเนี่ย ร่องตะกุยไว้อะ
เหรอ
เห็นไหม ใช่
มอเตอร์ไซค์กับมอเตอร์ไซค์
เออ
มอเตอร์ไซค์มันขี่อ้อมนะเราไปเดินทางมอเตอร์ไซค์เลยก็เดินยาวสิ
<laughs>
ไม่เขตทริปที่แล้วใช่ไหม
หืม
ที่ออกนอกเส้นทางอ่ะ
อ๋ออันนี้ก็อุ้ย อันนี้อันนี้ก็ไม่เชิงว่าออกนะ
โอ้
มันน่าจะไปบรรจบกับไอ้ ทางที่เรานั่งพักกิน กินข้าวเหนียวหมูปิ้งอะนะ
มันออกมาแล้ว
หืม
มันเลยมาแล้ว
เลยมาแล้วอ่ะ ใช่เปล่าผมว่ายังไม่ถึงนะ
ก็มาเลนผ่านมาเมื่อกี้นี่ไง ที่กินข้าวเหนียวหมูปิ้งอ่ะ
อุ้ย น่าจะอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละ
อ๋อยะ
เนี่ยดูดูทำเลดิ อ่ะเดี๋ยวลองไปดูว่าใช่ไหม
ไม่จะใช่ยังไม่ถึงว่ะ
ฮะ ใช่เพราะเมื่อกี้
อุ้ยทางนี้ชันชิบหายเลย
เมื่อกี้หลังจากเรากินข้าวเหนียวแล้วเราเดินลงยาวเลยนะ
แล้วนี่ขึ้นยาวไหมล่ะ
ก็ขึ้นยาวเลย โอ้ย ก็ ตรงนี้ทางแบบ ดันยาวๆ ไม่มีให้พักเลยอะ slope ขึ้นอย่างเดียว อ๋อ
โอ้ย ปวดขา โอ้ น่าจะไปจุ่มตกกันจำต้นไม้ต้นนี้ได้
อะไหนจำต้นไม้ได้อีก
ใช่ ที่เรานั่งกินอยู่แถวๆนู้นน่ะ
อะไร
อยู่แถวๆนู้นด้วย
โอ้โห
ที่เดินผ่านมาต้นไม้ต้นนี้จำได้
มานะ เริ่มจำได้แล้ว
นึกว่าต้นไม้ต้นนี้มันสวยไม่น่าตัดมาปลูกหน้าบ้าน
<laughs> โอเค เดี๋ยวถ่ายต่อแค่นี้กัน ไหนหันหน้ามาดูเหนื่อยไหม
นี่ไง
<laughs> โอเคไม่ต้องบอก มีเหยี่ยวด้วย นี่นะครับโอ้ยเจอเหยี่ยวอะไรเนี่ย เหยี่ยวภูเขาอ่ะ โอ้
นี่ไง
เหยี่ยวภูเขา
เมื่อกี้เราลง
เออเห็นเหยี่ยวไหมเมื่อกี้
นี่เห็น
เอ้า
เห็น
ฮะ
เห็น
ครับ
นี่ไงที่เรานั่งกินข้าวกัน
โอเค
ที่ผมบอกตามต้นไม้ต้นนี้ได้เห็นไหม
อ่า โอ้ตรงนี้นี่สวยมาก
นี่ทางแยกเราไปกันไง
ไหนไหน เนี่ยเริ่มจำได้แล้ว โอเค เรากินข้าวอยู่ข้างบนนู้น ใช่ไหม
กินข้าวอยู่ข้างบนอยู่ที่ไหนเรายืนอยู่ตรงนี้
<laughs> โอ้ดันไปจำต้นไม้ได้ อ่า ครับก็หนทางยังอีกยาวไกล
โอ้ย
ตอนนี้เวลาสิบโมงครึ่งนะ
พักอีกบ้างนะ
ฮะไม่ต้องพัก
ไม่พักออกหน้าไปก่อนเลย
เอ้า ทำไม
ไปตามสุด
โอเคตามมา
มันเป็นผู้นำมันเหนื่อยใช่ไหม
ฮะ
เป็นผู้ตามมันเหนื่อยแล้วเอาอันนี้ไปถือบ้าง
<laughs>
ชีวิต
ช่องไหนไม่รู้
ซ้ายขวาแล้วก็ซ้ายอีกที
เรามาทางนี้นะ
ใช่ โอ้ย
ก็ขากลับเลือกเลือกที่จะเดินกลับ ทางเดิมเพราะว่า
เข้าอุโมงค์ไผ่แล้ว
แดด แดดไม่ร้อนนะ แต่ว่าทางอย่างไกลคิดดูแล้วกัน ขึ้นมาตอนเจ็ดโมง ตอนนี้สิบโมงครึ่งแล้วเราจะกลับถึงกี่โมง
ก็สิบเอ็ดเที่ยง
เที่ยงถึงป่ะ
ถึง
น่าจะประมาณเที่ยงนะ เพราะว่า
เที่ยงคืนน่ะนะ
<laughs> ระวังไผ่นะ
มองไม้วัดนะ
แขนงไผ่แขนงไผ่ อ๋อ
ดูสองข้างทาง มีแต่ป่าไผ่เงี้ยเลย
อืม
ตรงนี้เข้าอุโมงค์ไผ่ละ
แต่มันแลกกับความ ความเย็นนะแดดไม่ร้อน
แล้ว อืม ไปไม่ไหวรักร้อน แล้วกล้องทำไมหัวทิ่มหัวตามอย่างเงี้ย
ไหนอะ
ตามแรงดึงดูดของโลกเหรอ
เหนียวไกลสองที
เดี๋ยวไกลไกลไหน
ไกลไกลที่มืออะปึ๊บปึ๊บสองทีเหนียวไกล โอเค
อืมเดี๋ยวปั๊บเวี้ยงทิ้งเลยกล้องนี่
<laughs> เริ่มเป็นแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวจะหาทางที่มัน มันใกล้ที่สุดตรงที่สุดนะ
พอเริ่มเหนื่อยบอกถือกล้องเลย
ฮะ
พอเริ่มเหนื่อยขึ้นเขาสูงบอกถือกล้องเลย
เอาก็
กล้องหนักเท่าไหร่น่ะ
อยากจะออกกล้องมั่งไง เห็นเป็นในแบบอยู่คนเดียว
ครึ่งกิโลขึ้นเขาก็หนักเหมือนกันนะ
มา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  แหมพอพอบ่นจัง อ่ะ เอาไปเป็นในแบบไป
อืมเปลี่ยนกันเด็
อ่ะ
เออเอาขามา
ขี้บ่นซะด้วย
โอ้ย
นอกจากพูดไม่หยุดแล้วยังขี้บ่น
เย็นดีเว้ย
เฮ้ยมีเสียงนกเสียงอะไรด้วยนะ นกอะไรนี่เสียงคุ้นๆนะ ฟังเขียนไหม
กางแขนฮะ กางแขนกางแขนไหมวะ นี่มาถึงมอพิศวงแล้วเนี่ย
อืมนี่เป็นเนิน ตรงนี้นะ เป็นเนินที่เรา เอ่อ
เหมือนมันเป็นรอยยุบอยู่เหมือนกันนะ
ถ่ายเมื่อสักครู่ใช่
หรือใครก็ขุดอะไรป่ะ
ไม่ใช่ป่ะตรงนี้เป็นเนิน เอ้ยยังยังยังไม่ถึงนะ
ก็ตีนเนินมันแหละ
เออเป็นเนินที่ว่า ถูกสร้างขึ้นนะ นี่ครับ นี่นี่ตรงนี้ข้างหน้าเรานู่น นู่นนะทางด้านนู้น นู่นเลยครับข้างหน้านู่น ลองมองดูนะครับเนี่ยถ้ามองไกลๆจะเห็นเลยว่า มันเป็นเนินที่มันพูนขึ้นไปเป็นกองหินที่มันพูนขึ้นไป อ่าเดี๋ยวซูมให้ดูไกลๆ นู่นนะครับข้างหลัง ข้างหลังในแบบเรานะครับ มันจะเป็น กองหินที่มันพูนขึ้นไปอะ ฐานนี่กว้างนะครับกว้างไหล ไหลวาเลย
แคบหน่อยก็ได้
แต่ว่าตอนเนี้ยไผ่มันขึ้นเต็มมันก็เลยมองไม่ชัด มันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแน่นอนมันไม่ใช่ เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันคือสถานที่อะไร นะครับ เป็นสถานที่โบราณและจุดเนี้ยอยู่ยอดเขาสูงที่สุด ของเทือกเขาสามสามภูเนี้ย สูงที่สุด ครับ แล้วตรงนู้น ก็จะเป็น ก้อนหิน ที่มันตั้งอยู่ ก้อนปูนก้อนปูน ไอ้ส่วนข้างในปูนก็จะเป็นพวกก้อนหินก้อนอะไร ก็ ไม่รู้ว่า สถานที่ตรงนี้ สร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็สร้างเพื่อจุดประสงค์อะไร นะครับ โอเคนะสู้ต่อสู้สู้
ไปเดินทาง
โอเค ผีเสื้ออะไร
ผีเสื้อยักษ์ หาไม่เจอนะ ดูไม่ได้ดิ
ตอนนี้มาเจอ เจอผีเสื้อ นะครับ สังเกตที่ธงนะครับ ผีเสื้อตัวใหญ่ ใหญ่มาก ธงนี้ก็ไม่รู้ว่าใครเขาเอามาไว้นะ นี่ครับ เจอผีเสื้อตัวใหญ่มาก ไม่รู้เขาเรียกผีเสื้ออะไรนะ โอเค เฮ้ย แล้วเราไปทางไหน เนินวี ไปทางนี้ก็ได้ เราไปทางนี้อ่ะ
ถ้าถ้าตรงนี้เขียนว่าเนินวีใช่ไหม
ไม่รู้ เห็นไม่เขียนไหมเนี่ย
ถ้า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 เนินวีอ่ะเราต้องเลี้ยวฝาไปตอนตอนเรามาเราเห็นป้ายเขียนไปว่าเนินวีมาทางนี้
อ่าใช่ โอเค อ่ะ งั้นเราไปทางนี้นะ โอเค
อันนี้มันจะเดินมันจะลงล่าง
อืม แต่เราเดินให้มัน คืออาจจะไม่ใช่ทางเดิน แต่ว่า เราเดินให้มันอยู่บนสันเขาไว้แล้วกัน ตรงนี้ก็ไม่ใช่ทางที่เรามา
ไม่ใช่ก็มันผิดตั้งแต่ตรงนู้นแล้ว
อืม
แยกตรงนู้นแล้วที่ว่า เป็นคล้ายๆคงสุสสุสานเก่าอะ
อ๋อ
มันผิดแต่ตรงนั้นเราต้องแยกฝาไปนู่น
ล่ะ
เออ
โอเค
นี่ถ้าเชื่อไอ้เรื่องหลงไม่ต้องไกลแล้วน่ะ
<laughs> โอเคครับ อ่ะ งั้นไอ้เรื่องนำหน้าไป เหนื่อยก็เหนื่อย
มันจะพาหลงอีก
แถมยังพาหลง ผิดทางอีก น่าจริงเลย
นี่มันรูตันป่ะเนี่ย ฮะ
<laughs> ไหน
นี่มันไม่มีทางคนเดินเลยนะ
อ้าว แต่แต่ก็ยังพอ พอคำทางได้อยู่ใช่ไหม
ถ้ามาคนเดียวนี่ใจแป้วเนี่ยโอ้โหหลงทางนะ
โอเคทางมันจะรกๆหน่อย คือมันเหมือนทางที่คนไม่ได้ใช้งานมานาน แต่ว่าก็ยังพอมองเห็นเป็นทางอยู่ โอเค โอเค แค่นี้ก่อนครับ
เขาบอกเขาบอกไม้ล้มอย่าข้ามนะ
เดี๋ยวหาทางก่อน